สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมารีวิวเปลี่ยนหน้าจอของ iPhone นะคะ เครื่องนี้เป็น iPhone 15 Pro Max นะคะ ของลูกค้านะคะ จอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้จอด้านล่างนะคะ แล้วก็จอด้านข้างนะคะ จอด้านบนนะคะ นี่นะคะ ค่อนข้างจะโอเคเลยนะคะ แล้วก็มีติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับเปลี่ยนหน้าจอนะคะ จอในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นจอเทียมนะคะ อันนี้ทัชสกรีนนะคะ นี่เช็คทัชสกรีนนะคะ จุดไหนที่ทัชสกรีนไม่ได้มันก็จะหลุดนะคะ อันนี้ทัชสกรีนได้นะคะ แล้วก็สีจอนะคะ นี่จะเป็นสีจอนะคะ นี่นะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ นี่นะคะ ต่อไปสัมผัสนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ดอกจัน 0 สี่เหลี่ยม อันนี้หน้าจอสัมผัสได้นะคะ นี่นะคะ นี่ทูโทนเปิดใช้งานได้นะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ